วันนี้มีอัลติส All New มานำเสนอให้ชมกัน สาม คันเลยนะคะ ไมล์น้อยสุดอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน โล แล้วก็ผ่อนถูกสุดแค่ แปดพัน บาทเท่านั้นนะ เป็นตัว หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า รถหน่วยงานปลดประจำการประวัติศูนย์นะคะ ใครที่หารถไว้ใช้งานอยู่แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลย ฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะคะ สภาพเดิมๆ สวยๆ การันตีโครงสร้างให้ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ รีบทักรีบโทรรีบติดต่อมาได้เลยนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคส รับรองว่าซื้อรถกับเพชรยนต์ไปได้รถคุณภาพเกรด A ไปใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะสำหรับวันนี้นะคะ นัทมีรถอัลติสโฉมหน้า All New มานำเสนอได้ชมกัน สาม คันเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะ แนะนำอัลติสไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้นะได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ เรียบร้อยแล้วด้วย เครื่องยนต์อึดถึกและทนมากๆนะคะอะไหล่หาง่าย ค่า maintenance ถูกด้วยนะคะ ใครที่สนใจมองหารถไว้ใช้งานนะคะ ห้ามพลาดเลย รีบทักรีบโทรรีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เบอร์โทรนะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะสำหรับ สาม คันนี้นะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการประวัติศูนย์ ตัว หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า สเปคเดียวกันทั้ง สาม คันเลยนะคะ ลูกค้าได้เป็นช่วงล่างตัวใหม่แล้วด้วยนะคะ ช่วงล่าง ที เอ็น จี เอ แยกอิสระซ้ายขวานะคะ ช่วงล่างรุ่นนี้นะคะ นุ่มนั่งสบายนะ เป็นช่วงล่างตัวเดียวกับรถแคมรี่เลยนะคะ ใครสนใจคันไหนห้ามพลาดเลยนะคะ สาม คันนี้นะคะ ไมล์น้อยสุดอยู่ที่ สี่หมื่นกว่าโลนะ แล้วก็จะมีไมล์หลักหมื่นอีกหนึ่งคันนะคะ แล้วก็อีกคันหนึ่งไมล์เนี่ยอยู่ประมาณแสนกลางๆ แต่ว่าราคาถูกสุดนะคะ ลูกค้า ใครสนใจคันไหนห้ามพลาดเลยนะคะ ฟรีดาวน์ได้ทั้ง สาม คันเลยนะ ลูกค้าเครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดของรถแต่ละคันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะ เริ่มต้นกันที่คันแรกก่อนนะคะ คันนี้ป้ายทะเบียน เก้ากไก่ทอถุง สี่หนึ่งศูนย์ อ่า สี่หนึ่งสี่ศูนย์ นะคะ คันนี้นะ ได้มาเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ คันนี้มีไฟตัดหมอกติดเพิ่มมาให้ด้วยนะคะ เพราะว่าสเปคเดิมโรงงานเนี่ยจะไม่มีไฟตัดหมอกให้นะ สามคันนะคะ สเปคออปชั่นเหมือนกันนะ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime นะคะ ล้อแม็กขอบ สิบหก นิ้วนะ คันนี้นะคะได้กระจกเดิมทุกบานด้วยนะคะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ครบ แล้วก็เลขไมล์คันนี้นะ แค่ แปดหมื่นหกพัน โลเท่านั้นเอง ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันห้าร้อย นะคะ ใครอยากได้รถสวยๆไปใช้งานแนะนำเลยนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะ ตรวจสอบเช็คข้อมูลเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ออนไลน์ทั่วประเทศเลยนะคะ คันนี้ไมล์ แปดหมื่นหกพัน โลนะคะ สี่แแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันห้าร้อย รายได้ สอง เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ คันนี้ได้เป็นพวงมาลัย multifunction เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ได้แอร์ออโต้นะคะ เบาะนะคะ เป็นเบาะหนังแบบ bucket seat นะคะ ลูกค้าเบาะมาพร้อมกับรูระบายอากาศนะคะ เป็นเบาะหนังที่ระบายอากาศได้ดี เบาะตัวเดียวกับรถแคมรี่เช่นกันนะคะ นุ่มนั่งสบายด้วยนะคะ ลูกค้า ใครสนใจคันนี้นะห้ามพลาดเลยนะคะ ไมล์ แปดหมื่นหกพัน โล สี่เก้าเก้า เท่านั้นนะคะ มีแอร์หลังมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ โครงสร้างเดิมๆ body เดิมๆ สีบรอนซ์เงินทั้ง สาม คันเป็นสีที่ดูแลง่ายด้วยนะคะ ไฟท้ายนะคะเป็นแบบ แอล อี ดี ดีไซน์มาสวยงาม แล้วก็คันนี้มีเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังติดตั้งมาให้ด้วยนะ สอง จุดนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพต่างจังหวัดออกได้เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ลูกค้าใครสนใจคันไหนนะ คอมเมนต์หรือว่าทักไลน์โทรมาตามเบอร์โทรหน้าจอได้เลยนะคะ นัดยินดีให้คำปรึกษาถูกใจคันไหนแคปหน้าจอแจ้งหมายเลขทะเบียนได้เลยนะคะ คันนี้เป็นไมล์กลางๆนะคะ ไมล์ แปดหมื่นหกพัน โลนะ เป็นอ่า เรียกว่าคันกลางแล้วกันนะ ระดับกลางนะคะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เพราะว่าจะมีอีกคันหนึ่งที่ไมล์น้อยกว่านี้นะคะ แล้วก็อีกคันหนึ่งไมล์สูงกว่าแต่ราคาถูกนะคะ ลูกค้าถูกใจคันไหนอะติดต่อมาหานัดได้เลยนะคะโครงสร้างเดิม body เดิมทั้งคันนะคะ กระจกเดิมทุกบานด้วยนะ สภาพเดิมๆสวยๆพร้อมใช้ รถหน่วยงานปลดประจำการประวัติศูนย์นะคะ ซึ่งข้อดีของรถหน่วยงานเลย การเช็คระยะการ maintenance เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ คันนี้ไมล์ แปดหมื่นหกพัน โลนะคะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันห้าร้อย นะ มาดูคันถัดไปนะคะ คันนี้ป้ายทะเบียน เก้ากไก่ยอหญิง หนึ่งศูนย์หกหนึ่ง กรุงเทพมหานคร คันนี้เลขไมล์น้อยสุดในสามคันที่นัดนำมาให้ชมกันนะคะ คันนี้ไมล์น้อยสุดนะ ไมล์อยู่ สี่หมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า สเปคเดียวกันเลยนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน โลนะคะ ลูกค้าได้ไมล์น้อย ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครที่อยากได้รถไมล์น้อยๆไปใช้งานคันนี้เลยนะคะ ไมล์น้อยสุดแล้วนะ สี่แสน อ่ะ สี่หมื่นเก้าพัน โลนะคะ ลูกค้าขออภัยไมล์ สี่หมื่นเก้าพัน โล ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะ ลูกค้าฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันเจ็ดร้อย นะคะ ลูกค้า ถ้าเทียบกับคันแรกนะ เพิ่มมาแค่ สองร้อย เท่านั้นนะคะ ค่างวดเพิ่มมา สองร้อย ได้รถไมล์น้อยกว่านะ ถ้าใครถูกใจคันนี้ก็รีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ สภาพ เดิมๆสวยๆกระจกเดิมทุกบานเช่นกันนะคะ ลูกค้าช่วงล่างเหมือนกันสเปคเหมือนกันเลยนะคันนี้ที่เพิ่มเติมมาจากคันเมื่อกี้นะคะคันแรกเนี่ยเขาจะมีไฟตัดหมอกแล้วก็เซ็นเซอร์หลังนะแต่ว่าคันนี้นะคะไม่มีไฟตัดหมอกแต่ว่าจะได้ในส่วนของกล้องบันทึกหน้ารถนะคะที่ติดเพิ่มมาให้นะคะคันนี้ติดกล้องบันทึกหน้ารถมาให้ด้วยนะสภาพพร้อมใช้ไมล์ สี่หมื่นเก้าพัน โลโครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะคะแล้วก็มีในส่วนของเซ็นเซอร์หลังติดมาให้สองจุดเช่นกันนะคะลูกค้านี่เซ็นเซอร์หลังติดสองจุดนะ สภาพสวยๆเช่นกันนะคะ สภาพพร้อมใช้รถหน่วยงานปลดประจำการประวัติศูนย์นะคะ ไมล์ สี่หมื่นเก้าพัน โล ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันเจ็ดร้อย รายได้ สอง เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะ เรามีบริการไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากด้วยนะคะ ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพนะ เรทดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ลูกค้า ใครสนใจคันไหนห้ามพลาดเลยนะ ผ่านมาแล้ว สอง คันนะคะ คันแรกไมล์ แปดหมื่น กว่าโลนะ แล้วก็คันที่สองไมล์ สี่หมื่นเก้าพัน นะคะ มาดูคันถัดไปคันนี้ลูกค้าขาราคาน่าจะถูกสุดในร้านแล้วสำหรับโฉม All New นะคะ ใครอยากได้อัลติสโฉม All New ราคาถูกๆคันนี้เลยนะ เป็นตัว หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า เหมือนกันนะคะ คันนี้เลขไมล์นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน โล ไมล์ค่อนข้างสูงนะ แต่ว่าด้วยความที่เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการประวัติศูนย์นะคะ การเช็คระยะการ maintenance เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเขาเปลี่ยนศูนย์อยู่แล้วนะคะ ลูกค้าเช็คข้อมูลจากศูนย์โตโยต้าได้เลยออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ คันนี้ไมล์แสนสามหมื่นสามพันโล ราคาถูกสุดเลยนะคะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ แปดพัน เท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ แปดพัน เท่านั้นคันนี้นะคะ ใครอยากได้อัลติสโฉม All New ผ่อนถูกสุดในร้านน่าจะเป็นคันนี้แล้วนะคะ เพราะว่าราคาค่าตัวถูกสุดเลยนะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ใครสนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะคะ แคปหน้าจอโทรมาหรือว่าแอดไลน์ตามเบอร์โทรหน้าจอเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวนะส่งรูปภาพรายละเอียดเพิ่มเติมของรถทั้ง สาม คันให้ดูอีกทีนึงเนาะ เพราะว่าวันนี้มาถ่ายคลิปรวมๆอาจจะไม่ได้เจาะลึกทุกสัดส่วนของรถนะคะ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าใช้นะ ถ้าลูกค้าไม่ซีเรียสเลขไมล์อยากได้รถที่ผ่อนเบาๆนะคะ ก็แนะนำคันนี้เลยนะคะ ผ่อนแค่ แปดพัน เท่านั้น กระจกเดิมทุกบานด้วยนะคะ คันนี้สเปคเดิมๆโรงงานไม่ได้มีติดอะไรมาเพิ่มเติมให้นะคะ ลูกค้า แต่ว่าออปชันที่ให้มาพร้อมกับตัวรถก็ถือว่าโอเคเลยเนาะ เพราะว่าเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะ มีแอร์หลังมาให้เหมือนกันนะคะ ใครสนใจคันไหนห้ามพลาดเลย เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้ทั้ง สาม คันเลยนะ ต่างจังหวัดก็ออกได้เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ รีบทัก รีบโทร รีบติดต่อหานัดได้เลยนะ ซื้อรถกับเพชรยนต์รับรองว่าได้รถสวยๆ ถูกใจตรงปกลูกค้าแน่นอนนะคะ เป็นเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ ทั้ง สาม คันเลยนะคะ เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะคะ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันก็ประมาณ สิบหก กิโลลิตรได้นะคะ ลูกค้า สภาพสวยๆทุกคันเลย ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสี หรือว่าเปลี่ยนเครื่องนะคะ ถ้าลูกค้าตรวจสอบเจอว่ารถของเรานะ มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสี หรือว่าเปลี่ยนเครื่อง เพชรยนต์รับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ การันตีโครงสร้างทุกคัน ใครสนใจคันไหน รีบทัก รีบโทร รีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ มาทวนให้อีกรอบหนึ่งนะ คันแรกนะคะ ทะเบียน เก้ากไก่ทอถุง สี่หนึ่งสี่ศูนย์ นะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดหก จี ปี สิบเก้า นะคะ ไมล์ แปดหมื่นหกพัน โล ราคา สี่แส เก้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์นะคะผ่อน แปดพันห้าร้อย แล้วก็คันกลางนะคะ ลูกค้า เก้ากไก่ยอหญิง หนึ่งศูนย์หกหนึ่ง กรุงเทพมหานครคันนี้นะคะ ไมล์ สี่หมื่นเก้าพัน โล ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันเจ็ดร้อย และคันสุดท้ายนะคะ เก้ากไก่ยอหญิง สี่สามสองสอง นะคะ คันนี้ไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน โล ราคาถูกสุด สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน เท่านั้นนะคะ ลูกค้าสนใจคันไหนก็รีบทักรีบโทรรีบติดต่อมาได้เลยนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะสำหรับวันนี้นะคะก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันสำหรับวันนี้นะคะนัดต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ